สวัสดีครับ วันนี้คุยอะไรเบาๆนะครับ ไปดูละคร Startup ใน Netflix มานะครับ เข้าใจว่าช่วงนี้ค่อนข้างดังนะครับ ใครยังไม่ได้ดูละครเรื่องนี้ก็แนะนำไปดูนะครับ ต่อจากนี้ไปผมก็จะมาพูดแต่ละ EP ของละครเรื่องนี้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในละครที่เกี่ยวกับ Startup คำพูดเทอมบางสิ่งที่ในละครมันเป็นเรื่องจริงไหมหรือว่าความหมายของมันคืออะไรนะครับ จะได้มาเล่าสู่กันฟังวันนี้มาพูดถึง EP 1นะครับเพราะผมดูไปแค่2 EP เองนะครับวันนี้ก็พูดถึง EP 1นะครับ EP 1 ชื่อ Startup นะครับมันก็เป็นประเภทของธุรกิจที่ผมก่อนหน้านั้นพูดบ่อยนะครับ Startup ก็คือเป็นองค์กรชั่วคราวสร้างขึ้นมาเพื่อจะทดลองแสวงหา business model ที่ยั่งยืนนะครับส่วนใหญ่แล้ว Startup ที่เราพูดถึงเราก็จะนึกถึง Tech Startup เฉพาะอย่างยิ่ง Startup ที่ใช้เทคโนโลยีที่ชื่ออินเทอร์เน็ตนะครับฉะนั้นบริษัทที่ยิ่งใหญ่วันนี้ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Netflix Alibaba Grab ล้วนแต่ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อ อินเทอร์เน็ตล้วนแต่เป็นสตาร์ทอัพมาก่อน นะครับ อันนี้คือสตาร์ทอัพนะครับที่เรา จะพูดเรื่องที่สองก็คือ พระเอกนะฮะในหนังในเรื่องเนี่ยมันมีพระเอกสองคนนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้จักคนเกาหลีไอ ดาราเกาหลีนะฮะฉะนั้นขอโทษทีผมไม่รู้ชื่อเขานะครับ มันมีพระเอกสองคนนะครับคนหนึ่งอายุมากกว่าคนหนึ่งอายุน้อยกว่านะครับคนหนึ่งอายุมากกว่าก็เราก็เรียกว่าหล่อใหญ่แล้วกันหล่อใหญ่กับหล่อเล็กหล่อเล็กคืออีกคนหนึ่งนะครับเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งนะฮะ ฮะทีนี้หล่อใหญ่เนี่ยทำงานนะครับทำงานที่ Sandbox Venture Capital นะครับ ชื่อบริษัทเขา Sandbox เนี่ยมันก็เป็น กล่องที่มีทรายอยู่ข้างในนะครับซึ่งเขาก็อธิบายในละครว่าคำว่า Sandbox ของเขาก็คือเหมือนเด็กที่เวลาไปเล่นที่สนามเล่นนะฮะก็จะมีทรายฉะนั้นเด็กล้มเด็กอะไรก็จะไม่เจ็บนะครับ ทีนี้มันก็เป็นความหมายเดียวกันสตาร์ทอัพต้องการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใน Sandbox ที่มัน safe ที่มันปลอดภัยนะครับ ที่มันไร้ปราศจาก ความรบกวนจากภายนอกนะครับก็เลยสร้าง sandbox ขึ้นมาจะได้ให้มันเติบโตทดลองในสิ่งที่โลกมันไม่เคยมีนะครับเช่นแบงก์ชาติของประเทศไทยก็ไปสร้าง ที่เรียกว่า sandbox ขึ้นมา เพื่อจะให้ฟินเทคทั้งหลายสามารถมีพื้นที่ไปทดลองไอเดียใหม่ๆถึงแม้ไอเดียใหม่ๆนั้นอาจจะผิดกติกาอาจจะผิดกฎหมาย ของประเทศไทยของปัจจุบันแต่ก็ยัง ให้ไปทดลองใน Sandbox นะครับ ฉะนั้นนี่คือคอนเซปต์คำว่า Sandbox นะครับ ฉะนั้นที่หล่อใหญ่บริษัทที่เขาทำงานเป็น Venture Capital นะฮะก็คือพวก VC นะครับ เข้าใจว่า VC ของ Sandbox ในละครน่าจะลงทุนที่ Early Stage Startup ก็คือพวกตั้งแต่ Angel Series A นะครับ ช่วงเริ่มต้นของ Startup ลงทุน Startup แบบนี้นะครับ อันนี้คือ VC นะครับ ใน EP 1 มันมีหลายฉากที่ทำให้ผมข้างๆดูแล้วอินนะครับ เพราะว่ามันก็มีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงนะครับ ในเรื่องก็มีอยู่ว่า ผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพ่อ แล้วเพื่อจะวิ่งไปหา VC เจ้าหนึ่งมาเขาเรียกว่า pitching นะครับ ไป pitching ว่าไอเดียเราเป็นอะไรยังไงเพื่อให้เขาลงทุน เขาวิ่งไปเขาก็โดนรถชน นะครับ โดยที่บาดเจ็บแล้ว แต่เขายังไม่รู้ตัวว่าเขาบาดเจ็บถึงแค่ไหน เขาก็วิ่งไปที่ VC Present จนเสร็จนะครับ ระหว่าง Present เจ้าของ VC ก็ถามเขาว่า คุณคิดจะหากำไรหรือยัง นะครับ เราเจ้าของ VC ก็บอกว่าถ้าคนตอบถูกในคำตอบที่เราคิดในใจ คุณก็จะได้ลงทุนไป ซึ่ง ผู้ชายที่ไป pitch เนี่ย ก็ตอบว่า ยังไม่พร้อมที่จะแสวงหากำไรจากผู้ใช้ เพราะว่าอยากจะเน้นการเติบโตของผู้ใช้ก่อน นะครับ ซึ่ง VC ตอนแรกดูเหมือนไม่ได้พอใจกับคำตอบนี้ แต่สุดท้ายท้ายสุดนั่นแหละคือคำตอบที่ VC อยากได้ VC บอกว่า สำหรับ early stage startup นะฮะในช่วงแรกๆ ถ้าไปแสวงหากำไร ก็เหมือนเราอยู่ในทะเล แต่เอาน้ำทะเลไปกิน เพื่อจะแก้ปัญหาในระยะสั้นๆ แต่ตายในระยะยาวๆนะครับ สุดท้ายท้ายสุดผู้ชายคนนี้ ก็ตาย หลังจากได้ลงทุนมาแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ แต่นี่แหละคือจิตวิญญาณของ founder ในการทำสตาร์ทอัพ หลายๆคนก็ถามผมว่าเขาควรจะไปทำสตาร์ทอัพหรือไม่ นะครับ คำถามที่ต้องถามตัวเองว่าตัวเองควรจะไปทำสตาร์ทอัพหรือไม่คือ ถ้ากรณีเรา fail นะครับ เราจะอยู่กับมันได้ไหม เรากินมาม่าได้ไหม เราจะโดนเพื่อนอยู่รอบข้าง ครอบครัวที่อยู่รอบข้าง ดูถูกไม่เข้าใจ หรือว่าห่างหายไป ได้ไหม อาจจะไม่ถึงขั้นว่าเราต้องตาย แต่อุปสรรคที่จะมานั้นเรา อยากจะทุ่มเท เราสามารถจะอดทนกับมัน มากน้อยแค่ไหน นั่นคือจิตวิญญาณของ founder มันไม่เหมือนเราทำงานที่องค์กรที่บริษัทรับเงินเดือนเขายังไงมันก็คือเงินเดือนเขาเขาให้ผมทำงานรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องผมก็ได้รับเงินเดือน นะครับอันนั้นคือ corporate guy อันนั้นไม่ใช่ founder ในบริษัท startup นะครับ ฉะนั้น EP 1 หลักๆก็จะมีอยู่ประเด็นประมาณนี้ที่อยากพูดแล้วเดี๋ยวผมดู EP มากกว่านี้ผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับที่เกี่ยวกับ ละครเรื่องนี้ Startup ที่อยู่ใน Netflix นะครับถ้าใครยังไม่ดูก็แนะนำ ดูวิดีโอนี้จบแล้วก็ไปดูนะครับขอบคุณครับ